การเมืองมาเลเซียก็กำลังถูกจับตามองอย่างหนักนะคะ ถึงบทบาทของลูกสาวนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิม หลังจากก่อนหน้านี้ที่ได้แต่งตั้งนูรุอิสะให้เป็นที่ปรึกษาทางด้านเศรษฐกิจและการคลังของนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิม แต่ว่าล่าสุดทางนูรูก็ได้ประกาศถอยจากบทบาทนี้แล้วนะคะ แต่ก็จะไปรับบทบาทอื่นแทน ซึ่งก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เช่นกันค่ะ
Acknowledging that South Thailand is purely
นายกรัฐมนตรีมาเลเซียอันวาอิบราฮิม
an internal issue
ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการ
within Thailand. But it's our duty as good neighbors
คลังด้วยนะคะ กำลังถูกวิจารณ์ว่าเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้อง
and family
หลังจากแต่งตั้งนูรูอิสะลูกสาวให้ทำหน้าที่ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจ
to do whatever is required and necessary.
นูรูสอบตกจากการเป็นสสในการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว แต่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจและการคลังของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ซึ่งก็คือพ่อของเธอเมื่อวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมาค่ะ แต่เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอันวาประกาศตั้งคณะทำงานพิเศษ เพื่อให้รายงานตรงไปยังรัฐมนตรีคลัง ในการทำงานในด้านที่เกี่ยวข้องกับการให้เงินอุดหนุน และการปรับโครงสร้างการให้เงินอุดหนุน คณะทำงานนี้จะให้คำแนะนำรัฐมนตรีคลังในเรื่องที่เกี่ยวกับบริษัทที่ทำงานเชื่อมกับรัฐบาล เช่นการควบรวมกิจการและการดูแลหนี้สินของประเทศ และธรรมาภิบาลที่ดี คณะทำงานนี้มีอดีตผู้บริหารระดับสูงของเปโตรนัส บริษัทน้ำมันแห่งชาติของมาเลเซีย และมีอดีตอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเข้าร่วมด้วย แถลงการของนูรูระบุว่าประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาคณะนี้ได้เชิญเธอให้เข้าร่วมคณะกรรมการของสำนักเลขาธิการเพื่อช่วยเศรษฐกิจของประเทศ และได้ตอบรับเข้าร่วมบทบาทนี้แล้ว โดยเธอจะยุติการทำหน้าที่ที่ปรึกษาอาวุโสด้านเศรษฐกิจและการคลังให้กับนายกรัฐมนตรี ก็คือพ่อของเธอนะคะ ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีอันวายืนยันว่าบทบาทของลูกสาวในฐานะที่ปรึกษาจะไม่ได้รับค่าจ้างใดๆ แต่มีเสียงวิจารณ์ว่าอาจจะนำไปสู่การเอื้อประโยชน์พวกพ้อง และนูรูไม่ได้มีประสบการณ์ในเศรษฐศาสตร์ และการคลังมาก่อน นูรูจบการศึกษาด้านวิศวกรรม จบปริญญาโทด้านนโยบายสาธารณะจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ในสหรัฐค่ะ แต่การปรับตำแหน่งครั้งนี้ก็ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ว่า สอง ตำแหน่งก็ไม่ได้ต่างกัน ซึ่งแสดงว่าอันวาต้องการให้ลูกสาวมีบทบาทในรัฐบาลค่ะ